สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่สองพัฒนาการของรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ในส่วนของเรื่อง ดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยในอาณานิคมนะคะ เนื่องจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นแหล่งทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์นะคะสินค้าจากเอเชียเนี่ยได้รับความนิยม อย่างสูงนะคะในหมู่ของชาวยุโรปเนาะ สินค้าที่สำคัญก็คือพวกเครื่องเทศผ้าไหมเครื่องเคลือบและสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆนะคะผ่านเส้นทางสายไหม นะคะค้าขายผ่านเส้นทางสายไหมก็คือเส้นทางการค้าและเป็นวัฒนธรรมระหว่างเอเชียกับยุโรปนะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางทางบกหรือใช้เส้นทางทางน้ำเนี่ยผ่านมหาสมุทรอินเดีย โดยมีพ่อค้ามุสลิมดำเนินการผูกขาดทางการค้านะคะ หลังยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการเนี่ยชาวยุโรปตะวันตกเนี่ยพยายามค้นหาเส้นทางเดินเรือนะคะสู่เอเชียจนสามารถมาถึงอินเดียได้ใน พุทธศักราชที่ สองพันสี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อและต่อไปจนถึง สามารถมาถึงอินเดียเสร็จแล้วต่อไปจนถึงจีนนะคะเป็นผลให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างจีนและอินเดีย แล้วก็ได้รับความสนใจจากชาติตะวันตกมากขึ้นนะคะในฐานะที่เป็นแหล่งทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์ และเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะคะจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญ วันนี้เราจะมาศึกษา ในหัวข้อที่หนึ่งนะคะเรื่องสาเหตุของการยึดครองของชาติตะวันตก นะคะการเข้ามายึดครองเนี่ย เอเชียของชาติตะวันตกเนี่ยเพราะอะไรนะคะการเข้ามาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยของชาติตะวันตกเนี่ยอาจแบ่งได้เป็นสองช่วงนะคะซึ่งมีความแตกต่างทั้งในเรื่องของจุดมุ่งหมายของประเทศที่เข้ามา แล้วก็บทบาทนโยบายการควบคุม ยึดครองดินแดนนะคะ สาเหตุการเข้ายึดครองของตะวันตกเนี่ย แบ่งเป็น ระยะนะคะ อันที่หนึ่งคือระหว่างพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง เนี่ยชาติตะวันตกมีบทบาทในช่วงระยะเวลานี้ก็คืออมีสองมีสองชาติมีสองประเทศนะคะที่มีบทบาทก็คือชาวโปรตุเกสและก็สเปนนะคะ จุดมุ่งหมายสำคัญก็คือ หนึ่ง ความต้องการสินค้าเครื่องเทศและสินค้าเอเชียอื่นๆนะคะโปรตุเกสและสเปนเนี่ยต้องการช่วงชิงความร่ำรวยจากจักรวรรดิ มุสลิมที่มีพื้นฐานมาจากการผูกขาดการค้ากับเอเชียนะคะ จึงขยายอิทธิพลเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยชนชาติโปรตุเกสเนี่ยใช้เส้นทางที่จะมุ่งมาสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็คือ ลัดเลาะชายฝั่งของทวีปแอฟริกาจนเข้ามาสู่เส้นทางเดินเรือของพ่อค้าชาวมุสลิมนะคะจากนั้น ได้แล่นเรือเนี่ยต่อมาจนถึงอินเดียยึดครองเฉพาะเมืองท่านะคะที่เป็นตลาดการค้าและสามารถควบคุมการผูกขาดสินค้าเครื่องเทศ จาก พ่อค้ามุสลิมเนี่ยได้ ยาวนานถึงร้อยปี นะคะ อันที่สอง ชาติที่สองก็คือสเปนนะคะใช้เส้นทางมุ่งมาทางตะวันตกข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกอ้อมทวีปอเมริกานะคะตัดข้าม มหาสมุทรแปซิฟิกเข้าสู่เอเชียได้สำเร็จในพศสองพันหกสิบสี่ ใช้ความพยายามมากเลยนะคะสเปนสเปน ยึดครองหมู่เกาะฟิลิปปินส์แล้วก็ขยายการค้ากับตะวันออก ตะวันออกไกลนะคะและจัดตั้งเมืองท่า ต่างๆ เป็นสถานที่ค้าขาย นะคะ อันที่สอง ก็คือการเผยแผ่ศาสนาคริสต์ ชาวยุโรปนี่นะคะเข้ามาในเอเชียเนี่ยต้องการเผยแผ่ศาสนาคริสต์ประเทศยุโรปนะคะขณะขณะนั้นเนี่ยยังคงอยู่ภายใต้ อิทธิพลของคริสตจักร ที่วาติกันสเปนและโปรตุเกสนะคะจึงสนับสนุนให้นิกายคณะสำคัญเช่น เยซูคริสต์เผยแผ่ศาสนาคริสต์ในดินแดนที่เข้าไปค้าขายนะคะ อิทธิพลของคริสตจักรและวิถีชีวิตของแบบคริสเตียนเนี่ยจึงขยายตัวมาสู่ภูมิภาคนี้ อย่างเป็นระบบนะคะโดยเฉพาะในหมู่เกาะฟิลิปปินส์ จะเห็นได้ว่า ในประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยมีการนับถือศาสนาคริสต์นะคะ อันที่สามก็คือการแย่งชิงแบ่งปันผลประโยชน์ อังกฤษฝรั่งเศสและเนเธอร์แลนด์เนี่ยแย่งชิงผลประโยชน์จากสเปนโดยการโจมตีกอง กองเรือของสเปนนะคะและเข้ายึดครองเมืองท่าแถบเอเชีย จากสเปนไว้ได้อังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยมุ่งขยายอำนาจ เข้าไปสู่อินเดียและ เนเธอร์แลนด์เนี่ยเข้าควบคุมการค้าในหมู่เกาะอินเดียตะวันออก หรือ ในประเทศอินโดนีเซียในปัจจุบัน นะคะ อ่า สาเหตุ ในช่วงเวลาที่สองก็คือระหว่างพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในยุโรปนะคะทั้งด้านทั้งทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและก็สังคม ยุโรปเนี่ยเริ่มเปลี่ยนอังกฤษและฝรั่งเศสนะคะนโยบายที่มีต่อเอเชียเนี่ยได้เปลี่ยนเข้าสู่ยุคจักรวรรดินิยม โดยมีสาเหตุดังนี้นะคะหนึ่งการปฏิวัติอุตสาหกรรม ประเทศยุโรปเนี่ยพยายามยึดครองดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งอุดมด้วยทรัพยากรธรรมชาตินะคะเป็นแหล่งวัตถุดิบและเป็นตลาดสำหรับสินค้าอุตสาหกรรม เนาะอันที่สองการช่วงชิงสถานะมหาอำนาจ การเมืองของตะวันตกเนี่ยซึ่ง มีการแข่งขันกันมากอังกฤษในการขยายอิทธิพลในอินเดียนะคะแต่ไม่ประสบความสำเร็จจึงเปลี่ยนมายึดครองพื้นที่เป้าหมายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยอังกฤษเนี่ยรุกผ่านตะวันตกเข้ามาพม่าส่วนฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาทางตะวันออกก็คือพวกอินโดจีน มหาอำนาจทั้งสองเนี่ยได้ตกลงประนีประนอมกันนะคะโดยใช้ โดยใช้ไทยซึ่งอยู่กึ่งกลางเนี่ยระหว่างพม่าและอินโดจีนเนี่ยเป็นรัฐกันกระทบ นะ ไม่ได้มายึดประเทศไทยนะคะใช้ประเทศไทยเป็นรัฐกันกระทบส่วนการแข่งขันระหว่างอังกฤษและเนเธอร์แลนด์เนี่ยถือว่าไม่รุนแรงมากนักนะคะเป็นผลให้อังกฤษสามารถ เข้าทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเข้าควบคุมช่องแคบมะละกาในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ นะคะความขัดแย้งระหว่างชาติตะวันตกได้ขยาย ออกนอกยุโรปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีสงครามระหว่างสเปน และสหรัฐอเมริกานะคะมีผลให้หมู่เกาะฟิลิปปินส์เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นอาณานิคมของสหรัฐ นะคะ อันนี้คือ รูปตัวอย่าง การทำสงครามนะคะวันนี้ ในส่วนของสาเหตุการเข้ายึดครอง ของชาติตะวันตกแบ่งเป็นสองช่วง ครู อธิบายแล้วก็นำเสนอนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันอีกที ในชั่วโมงต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ